สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกครั้งครับ สำหรับคลิปนี้ผมพามาดู แทรกเตอร์ใหม่แกะกล่องครับจอห์นเดียร์ 555E ครับ จอห์นดีเขาบอกว่าเป็นรถไถ แทบจะติดอันดับนะครับของ ระดับโลก เครื่องยนต์4สูบครับ Direct Injection สมบูรณ์แทรกเตอร์ครับตัวแทนจำหน่าย แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ สนใจก็ไปดูตามสาขา มีทุกจังหวัดนะครับรุ่นนี้ เอา 5055E ออกนานยังพี่
3 ปีแล้วครับ
รถอยู่ไหนนี่
อยู่อำเภอโนนสุวรรณครับ
นนสุวรรณ ราคาเท่าไหร่คันนี้
เป็นเสร็จ1.3 ล้านครับ
1.3 ล้าน โอ้ มันสรุปแล้วกี่แรง50แรงหรือว่า55แรงเนี่ย
55
55แรงเนาะ โอ้โหนี่ล้อหน้าขนาดกี่นิ้วนี่
24 ของ24
24ข้างหลังอ่ะ30โอ้โหตัวนี้มีเทอร์โบไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีเทอร์โบ
ครับ
อ๋อแล้วเกียร์เดินหน้าถอยหลังไหมเอ้า โอ้ พี่ใหญ่เรา
เกียร์ยังไงพี่
ฮะ
ใส่เกียร์แบบไหน
เอ้า
ครับเกียร์เดินหน้าถอยหลัง
โอ้ดินด่วน
สองตามกันเลย
เอาเดี๋ยวมาดูดินด่วนครับ
ผมขึ้นลงนี่เลย
เดี๋ยวมาดู ฝีมือของพี่ใหญ่เราครับ ดินด่วนลำซิ่งดินด่วนครับ อดีตครับเขาก็เคยเป็นนักดันมาก่อนนะครับ โอ้โห เอา FC ดินด่วนครับมาดูทางนี้ครับ ลีลา เสี่ยวุฒินี่ไม่ธรรมดาครับ จอร์นเดีย55แรงครับ รหัส5050เฮ้ย 5055E ครับตัวนี้ มาจากนนท์สุวรรณ ลีลา เสี่ยวุฒิครับผม แรงจริงๆครับ สี่สูบเทอร์โบไหม
สามสูบครับ
สามสูบเทอร์โบ โอ้ ใหญ่เหมือนกันเนาะ
แรง torque มันได้
ฮะ
แรง torque มันได้แรงบิดมันได้
อ๋อ
รอบต่ำๆก็ดันไปได้
อัตราเฟืองมันได้เนาะ เป็นเครื่องยนต์3สูบแต่ว่าโอ้โหสมรรถนะนี่สุดยอดเลยครับ ใส่เทอร์โบไปลูกหนึ่งนี่กลายเป็น50เลยนะ เอาไปทางไหนอ่ะ เครื่องยนต์3สูบครับ
เครื่องครับ เยอะครับวันนี้ครับ
หัวฉีด น่าจะระบบ Direct ถ้าจำไม่ผิดนะครับ Direct ผานหลังให้มา6ผานครับ น่าจะประมาณเบอร์26ผานหลังเบอร์ไหนพี่26วะ27วะ ผานหลัง
พันหก
ผาน6เบอร์อะไร
ออกไป26
26 26 6ใบครับ โอ้
ฐานอะไรฐานขี่รถมาเลยฐานเลย
เอาไปเทียบกับ L5018 นี่ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตัวนี้ เอาย้ำอีกครั้งตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
1.3 ล้านครับผม
1.3 ล้านดาวเท่าไหร่
ดาว300,000ครับ
ดาว300,000แต่ว่าโปรที่ต่ำกว่านี้ดาวเท่าไหร่ มีไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ว่าเราดาว300,000เลย
ครับผม
ออกมา ได้กี่เดือนนะ3 เดือน
3 ปีแล้วครับ
3 ปี สภาพรถเนี่ยยังกิ๊กเลยนะ ดูดิ3 ปีเนี่ยรถยังใหม่เลยอ่ะ แสดงว่าไม่ค่อยได้เข้าป่าเข้าอะไรละมั้ง
ไถแต่นาไถแต่ไร่
ไถไร่ไถนาเนาะ เอาเปิดหน้าให้ FC ดูหน่อย
ครับผม
นี่ครับ เอารู้จักกันก็ทักทายกันด้วยเด้อ
ครับ ครับผม
พี่น้องแถวนนสุวรรณเนาะ
ครับผม
นนสุวรรณ
วันอำเภอปากนางรองไป
แถวนางรองเนาะ
ครับผม โอ้ ที่อำเภอนางรอง
โดยมากใช้ ไถไร่อะไรไร่อ้อยเหรอ
ไร่มันครับ
ไร่มัน
ครับไร่มันแล้วก็ไถนา
ออกมาคุ้มไหม
คุ้มอยู่
ปัญหาจุกจิกไหม
ไม่มีจุกจิกหรอกครับเกือบ
นี่
2,000 ชั่วโมงแล้วครับผม
2,000 ชั่วโมงอ๋อ รุ่นใหญ่นี่มันใหญ่จริงๆครับ จอห์นเดียร์ 5055E ครับพี่น้อง เชื่อในเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์3 สูบแต่ว่า เพิ่มเทอร์โบลูกเดียวเนี่ยโอ้ยรถใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่น่าเชื่อว่าจะ ทำงานได้นะ
แรงครับ
โอ้โห
ดัน10 ล้อได้ก็โอเคแล้ว
ประหยัดน้ำมันเลยพี่
ล้อได้
ตัวนี้ใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันดีเซล
ดีเซลเนาะ
ครับผม
อ๋อ ให้ชมการทำงานของเจ้า จอห์นเดียร์ 55 แรงเนาะ จอห์นเดียร์มันมีเริ่มต้นตั้งแต่กี่แรงพี่
มีตั้งแต่40แรงครับ
40 แรง
ครับ
แล้วก็
45 50 55 65 75
อ๋อ อ๋อ
90แรง
โอ้
แล้วก็110ใหญ่สุดนะครับ
เรื่องดันดินนี่ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ
โอ้ผ่านครับจอร์เดียผ่านเลย
เรื่องดันดินนี่ไม่ต้องกลัวครับจอห์นเดียร์นี่อันดับหนึ่งครับผม เป็นรถที่ยอดนิยมระดับประเทศครับ เพิ่งมาติดตลาดในเมืองไทยนะครับแล้วก็ให้การตอบรับได้อย่างดีครับจอห์นเดียร์ เอายังไงก็ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์ครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับของพี่น้องเกษตรกรที่จะนำไปใช้ ในเรื่องสวนไร่นาของท่านนะครับประกอบการตัดสินใจ นี่จากเจ้าของรถครับยกมือเยี่ยมเลยแหมคุ้มเลยครับโอ้โห นี่
ใส่เสื้ออิสกิเฉยๆครับ
อิเซกิ <laughs> โอ้นี่อิเซกิ
เมื่อวานใส่เสื้อยาม่า
ฮะ
เมื่อวานใส่เสื้อยันมาวันนี้ใส่อิสกิ
เอเซกินะเอาไว้
ครับแต่ขับจอห์นเดีย
แต่ว่าใช้จอห์นเดียร์นะ
ครับผม
แม่ เอายังไงก็ขอบคุณพี่อะไรนะ
อำนาจครับผม
พี่อำนาจครับอยู่บ้านอะไรนะบ้าน
อยู่อำเภอโนนสุวรรณครับ
อำเภอโนนสุวรรณบ้านอะไร
บ้าน ตำบลปูแก้ว
อ๋อเอา
ครับไหนบ้างครับเนี่ย
เดี๋ยวสัมภาษณ์
มันมากเลยครับ
ดาราหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างป๋า
โอ้อยากได้เลย
อยากได้เลย ไม่เอาแล้วแมคโคร
โอ้ แรงแรง
นี่ครับ
กลับไปน่าคิดเนาะน่าคิดน่าคิดสุดยอดเลยสุดยอด
เสี่ยวุฒิบอกว่าสุดยอดครับ
ใหญ่
สามสูบพี่
สามสูบ
สามสูบครับ สามสูบเทอร์โบ
ลูกใหญ่ครับ
55แรง
แต่ตัวนี้ไม่มีโบครับตัวนี้ธรรมดา ครับ สามสูบ
สามสูบอ่ะ
แต่ถ้ามีโบมันจะบิดกว่านี้
อันนี้มีโอดิ
ฮะ
ไม่มีโอไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ อันนี้ธรรมดาครับแต่ถ้ามีโบปั๊บไม่ต้องเหยียบขนาดนี้
อ๋อ
เสีย
เออ
ไปเหยียบกดแต่ถ้ามีโบถ้าเสียกดอย่างเงี้ยปื๊ดไปเลยนั่นแหละ
พุ่งเลยนะ
ครับ
อันนี้ไม่มีโบเหรอ
เขาครับเขาเคยขับตัวใหญ่กว่านี้ตัว90ขับไถนาแข่งกันเขา
อ๋อ เขาว่า
ว่าสู้ตัว90ไม่ได้
นี่นะ
ครับ90ก็ใส่ A1 เขาวิ่งได้แบบเร็วๆ
90จอห์นเดียร์เหรอ
ครับตัวใหญ่เลยเขาดันดินเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ เขามี
ออก
ดำดินมีรถแมคโครมีอะไรเข้ามาด้วยกัน
นี่นะออกมาถ้าออกมาเพื่องานนี้นี่
ด้วยกัน ครับ
แน่นอนเลย
งานเดียวกัน
สบายครับผมอ่ะยังไงก็ ขอบคุณพี่น้องชาว YouTube ด้วยครับนี่
ครับผม
หลายคนเลยครับวันนี้พี่ใหญ่เรามา เยี่ยมเยียนลูกน้องนะครับ โอ้โหกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยัง
โอ้โห
กินไงยังไม่เย็นเลย
มายังไม่ได้ทานข้าวทานอะไรเลยครับดูนะครับ
ก็ไม่เลี้ยงผมเลยเนาะ
แห้งแล้วเนี่ยครับ
มาถึง
เสี่ยบุตรครับ เอา
ชอบเลย
ยังไงก็ฝากรถไถนี้ไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
คือตัวเขาขับเขาจะขับอยู่
ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ